วันนี้พี่เอกจะพาทุกคนมาสร้างสะพาน
สร้างสะพานอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วดูสิเราถือค้อนอยู่เห็นเปล่า
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนกับว่าเราสร้างสะพานไปได้ไกลมากเลยนะเนี่ย
ตอนนี้สร้างมาได้ประมาณครึ่งทางแล้ว
โอ้โห ดีใจใหญ่เลย
แล้วพี่เอกก็จำเป็นที่จะต้องหาอุปกรณ์ไปทำสะพานต่อ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ดูเหมือนกับว่าในแมปนี้พี่ฝนจะหาทุกคนไม่เจอแฮะ
ไม่แปลกเลยพี่เอกก็หาพี่ฝนไม่เจอเหมือนกัน
หรือว่าเกมนี้จะเป็นเกมที่เล่นคนเดียวหรือเปล่า
ไม่ได้เล่นคนเดียวนะอาจจะเป็นสะพานคนละฝั่งอะ
สะพานคนละฝั่งอย่างนั้นเหรอ ก็อาจจะเป็นไปได้
ตอนนี้พี่เอกมีเพื่อนสัตว์เลี้ยงสี่คนห้าคนหกคนแล้ว
โอ้โห ดีจังเลย พี่ฝนมีคุณกระต่ายอยู่ด้วยนะ
จริงหรือเปล่าตอนนี้แค่ยืนเฉยๆก็มีเพื่อนเข้ามาให้ตามเวลาเลยพี่ฝน
แบบนี้ดีชะมัดเลย เขามีของขวัญของรางวัลให้กับเราด้วย
เดี๋ยวก่อนทำไมค้อนของพี่เอกเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว
ขอเปลี่ยนเป็นสีเขียวเหรอ
ก็พี่เอกผ่านด่านไปไงก็จะได้ค้อนอันใหม่เพิ่มขึ้นมา
จริงด้วยสินะ
อืมแบบนี้นี่เอง
คราวนี้เราจะต้องไปต่อ
ไปต่อเลยนะ ดูสะพานดิพี่ฝน
ข้ามสะพานไปเลย
เกือบจะถึงแล้ว
นั่นไงมาถึงเกาะใหม่แล้วดีใจด้วยนะ
ในที่สุดก็ได้เกาะใหม่
พี่ฝนอยู่อีกฝั่งหนึ่งของสะพาน
ฉันว่าไม่ได้เกาะใหม่นะเกาะเดิมนั่นแหละ
เกาะเดิมเหรอ
เหลืออีกหนึ่งขั้นบันไดไงเลยไปไม่ถึง
จริงด้วยสินะ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่เอกจะต้องทำการทำการเขาเรียกว่าอะไรนะ
ฟาร์มของ
ใช่ ตัดไม้แล้วก็ปลูกทดแทน
มันเป็นไม้ที่เขาเตรียมไว้ให้แล้วนะสิพี่ฝน
เป็นท่อนไม้เหรอ
ใช่เขาเป็นท่อนไม้เตรียมไว้ให้แล้วนะ
จริงด้วยสินะ
ตอนนี้พี่เอกพร้อมที่จะสร้างสะพานไปฝั่งตรงข้ามแล้ว
พร้อมแล้วพร้อมแล้วสร้างเลย
มีอะไรนะไม้อยู่จำนวนแปดแสน
เยอะชะมัดแบบนี้สะพานจะต้องสำเร็จแน่นอน
ไปเลย
ไปเลย
เรากำลังออกมาจากเมืองของคุณโจรสลัด
ผ่านไหม
ผ่านแล้ว
ยินดีด้วยนะ คุณทำสำเร็จ
และที่สำคัญเลยตอนนี้พี่เอกมีค้อนอันใหม่สีสายรุ้งหรือเปล่าเนี่ย
สีสายลุงเหรอ
มันจะเป็นสีเขียวสีชมพูสีเหลืองปนๆกันนะ
ไม่ใช่แล้วล่ะ นั่นคือต้นกระบองเพชรคอน
จริงด้วยค้อนที่เป็นรูปต้นกระบองเพชรน่ะ
ถูกต้องเลยอย่างน่ารักพี่ฝนก็มีเหมือนกัน
แล้วทำไมพี่เอกถึงมีเพื่อนเพิ่มขึ้นมาอีกแล้วเนี่ย
น่าจะมีเพื่อนตามเวลาที่เขากำหนดนะนะ
ก็ดีนะเนี่ยพอเล่นนานๆแล้วก็จะมีเพื่อนเพิ่มอุ้ยได้เงินเพิ่มด้วยพี่ฝน
แบบนี้สบายแล้ว
เดี๋ยวพี่เอกจะได้เพื่อนที่เป็นยีราฟด้วยนะ
ยีราฟเลยเหรอ
ใช่ยีราฟเมื่อกี้พี่เอกเห็นแล้วเหลืออีกสามนาที
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะต้องรีบข้ามสะพานไป
แล้วสะพานนี้มันจะไม่ยากกว่าสะพานที่แล้วเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันจะต้องลองดู
ตอนนี้พี่เอกมีอยู่ประมาณเกือบเกือบ สอง เอ็ม แล้ว เอาละฟาร์มต่อไปเรื่อยๆแล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปทีเดียวเลยนะพี่ฝนนะ
จะผ่านหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเรื่องผ่านไม่ผ่านแต่ว่าตอนนี้เราสามารถเก็บไม้ได้ประมาณ สาม เอ็ม แล้วด้วย
ได้อย่างเยอะเลยนะ
นี่มี relic ด้วยนี่คืออะไรกันเนี่ย
ไม่รู้จักนะ
น่าจะเป็นเครื่องรางนะถ้าเป็น relic นะ
เป็นเครื่องรางอย่างนั้นเหรอ
ปกติพกเครื่องรางเอาไว้ติดตัวไง
เพราะฉะนั้นเราอาจจะสร้างสะพานได้เร็วขึ้นนะ
ตอนนี้พี่เอกเปลี่ยนค้อนแล้วพี่ฝน
เปลี่ยนค้อนแล้วดีใจด้วยนะ
กลายเป็นค้อนสีเหลือง
โอ้โหตีลังกาดีใจเลย
จริงด้วยเพราะว่าตอนที่เราผ่านแต่ละด่านไปนะเขาจะมีค้อนอันใหม่ให้เราใช้
แบบนี้ดีเลยนะเนี่ยเกมนี้
เดี๋ยวก่อน พี่เอกหมุนได้เพื่อนมาเป็นลูกกระบองเพชร ตอนนี้กำลังสร้างสะพานเพิ่มเติมอยู่พี่ฝน
ผ่านยังอ่ะ
คราวนี้ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วดีใจด้วย
แต่ว่า ด่านต่อไปท่าทางจะยากขึ้นเรื่อยๆ
ด่านต่อไปจะเป็นสะพานแบบไหนกันนะ
อันนี้เป็นค้อนพิเศษเลยแต่ว่าต้องใช้ตังค์ซื้อเอานะ
ไม่เป็นไรเราใช้ของฟรี
แล้วใช้ของฟรีนี่แหละผ่านได้เหมือนกัน อืมน่าจะหมุนได้แค่อันนี้นะ แต่ว่าเก็บตังค์ก่อนดีกว่า เอาละ ตอนนี้ก็ต้องฟาร์มเข้าไปนี่ไงทุบค้อนครั้งหนึ่งได้แสนสองแล้วนะเนี่ย
โอ้โหแสดงว่ามีพละกำลังอย่างสูงนะค้อนเรนโบว์เหรอ
ค้อนสีเขียวเหลืองแล้วก็สีฟ้า
เรนโบว์หรือเปล่า
ยังไม่เชิงเรนโบว์พี่ฝนแต่ที่สำคัญก็คือตอนนี้พี่เอกมีถึง ยี่สิบ เอ็ม ด้วยกัน
มีตังค์เยอะจังเลย
มีไม้ ยี่สิบ เอ็ม นี่พี่เอกจะต้องไปสร้างสะพานยาวๆได้แน่นอน
สร้างสะพานต่อไปได้อย่างแน่นอน
สะพานที่จะไปก็คือสะพานฝั่งนี้ ด่านต่อไปจะเป็นอะไรกันนะ
ตอนนี้เราผ่านด่านมาถึงไหนๆแล้วอ่ะตอนแรกก็จะเป็นคุณโจรสลัดใช่ไหม
ใช่โจรสลัดแล้วก็เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะป่าไม้
ป่าไม้ด่านต่อไปจะต้องเป็นในเหมืองแน่นอนเลย
นี่ไงมีรูปคริสตัลสีม่วงอยู่ด้วยเห็นเปล่า
ใช่จะต้องเป็นในเหมือง
ไปลุยกันดีกว่า
ไปเลย
อืมข้างหน้าเป็นสายรุ้งอ่ะ
เป็นดินแดนสายรุ้งเหรอ
มาไม่ถึงทุกคน
ได้ครึ่งทางเอง
ได้แค่ครึ่งทางเองนะ มาใหม่ นี่เลยหลังจากฟาร์มไปแป๊บหนึ่งมาได้แค่นี้
ไม่พอ
ยังไม่พออีกเหรอเนี่ย
ใช่ดูท่าทางน่าจะยังไม่พอจะต้องฟาร์มต่อ
นี่มัน ห้าสิบ เอ็ม แล้วนะพี่ฝน
ไม่เป็นไรหรอกน่า
ถ้างั้นฟาร์มไปเรื่อยนี่อะไรอ่ะ อ๋อสามารถ rebirth ได้ด้วยทุกคน
rebirth แล้วของจะหายไปหรือเปล่า
ต้องลองดูนะลอง rebirth ดูครั้งหนึ่งก่อน อ๋อเงินหายอย่างเดียว
เงินหายอย่างเดียวค้อนไม่หายนะ
ค้อนไม่หาย เพื่อนสัตว์เลี้ยงก็ไม่หาย อย่างนี้สบายเลย
อย่างนี้สบายและเก็บตังค์ข้ามสะพานอย่างเดียว
ใช่แล้วแล้วทุกครั้งที่ rebirth รู้สึกว่าเวลาใช้ค้อนทุบลงไปเนี่ยเราจะได้ไม้มาเยอะขึ้นนะ
จริงเหรอถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพี่ฝนจะต้องทำการ rebirth บ้างแล้ว
พี่เอก rebirth ไม่ได้แล้วตอนนี้ขาดไปอีก ห้า เอ็ม แล้วดูสิ ตอนนี้ทุบไปครั้งหนึ่ง ได้ หนึ่ง เอ็ม เลยอะ
แต่เดี๋ยวก่อนเหมือนกับว่าสังเกตเห็นอะไรบางอย่างนะ
อะไรอะ
นี่คือสะพานสายรุ้งนี่นะ
ใช่เป็นสะพานสายรุ้งแล้วพี่เอกก็ทำได้แล้วข้ามมาแล้ว
สำเร็จดีใจด้วยข้ามสะพานไบฟอส
ด่านถัดไป
ด่านถัดไปคือเราจะต้องข้ามเมือง
เราจะต้องข้ามเมืองไปแล้วนั่นคืออะไรอ่ะทุ่งซากุระเหรอ
ไหนอ่ะ
เห็นเป็นต้นไม้สีชมพูชมพูอ่ะ
ก็น่าจะใช่นะ
อ้าวแล้วนี่พี่เอกเข้าไปในอุโมงค์แล้วเหมือนกับย้อนกลับไปเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรกลับออกมาแล้วหรือยังอ่ะ
นี่ไง อ้าว กลับมาด่านแรกเลย
อ๋อเข้าใจแล้วมันน่าจะเป็นประตู
อ๋อ นี่คือประตูไปที่ไหนก็ได้เหรอ
ใช่เป็นประตู
อืม นั่นไง จะต้องไปทางนี้เท่านั้น ไปที่ประตูนี้สีฟ้า แล้วก็ประตูสีเหลือง แล้วก็ประตูซากุระ
ยังไปไม่ได้
เขาบอกว่ายังไม่ผ่าน
ใช่ยังไม่ผ่าน
ถ้างั้นคงจะต้องฟาร์มเก็บเงินแถวนี้ไว้เยอะๆก่อนแล้วกัน เอาละ ค้อนเปลี่ยนเป็นรูปเครื่องหมายบวกด้วยดูดิ เอาละนะ ฟาร์มต่อดีกว่า
เร็วเข้าเร็วเข้าด่านข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้าง
ยี่สิบ เอ็ม งั้นเหรอ
เพื่อนคนใหม่ของเราเหรอ
ใช่แล้ว ตังค์ไม่พอซื้ออะ ลองสร้างสะพานดูนะพี่ฝน
สร้างสะพานเลยก็ได้
ได้ค้อนแบบ Legendary มาเป็นค้อนสีเหลือง
ค้อนสีเหลืองเหรอ
เหลืองแล้วก็มีจุดๆสีเขียว
ค้อนทองคำอย่างแน่นอนเลย
แล้วก็เปิดเพื่อนสัตว์เลี้ยงขึ้นมาหนึ่งคน
มาแล้วกะโลโกกี
ดี ไอ วาย เล็ก เขาคือใคร
เขาคือใคร
ใครคือเขา เขาคือใคร เขาอยู่ตรงไหนเนี่ย
นั่นไงเจอแล้ว
โอ้โห คนเดียวห้าสิบเลย
พลังอย่างเยอะเลย
คูณต้องห้าสิบเลยนะพี่ฝน
แบบนี้ดีจังเลยพลังเขาเยอะมาก
ใช่แล้ว ใช่แล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เดี๋ยวเพจจะฟาร์มไปเรื่อยๆ จะได้สร้างสะพานตรงนี้ให้เรียบร้อยสักที ดูสิ ครั้งละ หนึ่งจุดห้า เลยนะเนี่ย
ใช่ดีมากเลยนะ
แบบนี้พี่เอกจะต้องฟาร์มได้เป็น billion แน่เลย ไม่ใช่ million แล้ว
จะต้องข้ามสะพานได้อย่างปลอดภัยแน่นอน
พัน เอ็ม น่าจะผ่านได้นะตรงเนี้ย เพราะฉะนั้นฟาร์มต่อไปเรื่อยๆดีกว่า นี่ นี่ ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์ม
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ถ้าไปถึงด่านสุดท้ายเราจะเจอกันไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ฝนกำลังข้ามสะพานอยู่เหมือนกัน
หรอ งั้น rebirth ไปอีกดีกว่า ตังถึงแล้ว rebirth แล้วก็ไม่พอขาดไปนิดเดียวเอง
ไม่เป็นไร
อืม แต่ตอนนี้พี่เอกมีไม้อยู่ประมาณ ห้าร้อย เกือบ หกร้อย เอ็ม แล้วนะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราอาจจะต้องรีบไปกันแล้วล่ะ
ทดลองไปเลยดีกว่า
ข้ามสะพานผ่านไหม
กำลังข้ามอยู่ เกือบได้ค้อนอันใหม่แล้ว
ข้างหน้านั้นดูเหมือนกับว่าน่าจะเป็นดินแดนแห่งซากุระนะ
ฉันว่าน่าจะต้องใช้ถึง พัน เอ็ม หรือว่า หนึ่ง billion นะ
โอ้โหใช้ไม้อย่างเยอะเลยคราวเนี้ย
เราก็ต้อง rebirth แล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆไงล่ะ
ไม่เป็นไรใช้เวลาหน่อย
ตอนนี้เพจฟาร์มครั้งละ สองจุดหก เอ็ม แล้วนะพี่ฝน
งั้นแบบนี้จะต้องข้ามสะพานได้อย่างแน่นอนเลย
กะว่าพอครบ หนึ่ง billion พี่เอกจะวิ่งข้ามทันทีเลย
พร้อมแล้วยัง
ยังไม่พร้อมตอนนี้ได้ หกร้อยแล้ว หกร้อย กำลังจะ เจ็ดร้อย แล้วพี่ฝน
เราจะต้องใช้เท่าไหร่อ่ะ
ก็พันหนึ่งไง
จริงด้วยสินะ
เอาละ เจ็ดร้อย แล้วทุกคน
ตื่นเต้นชะมัดเลยข้ามสะพานถัดไปจะเป็นดินแดนอะไรนะ
ถ้าเล่นอีก สิบ นาที พี่เอกจะได้คุณแบทแมน
แบทแมนเลยเหรอ
ได้แบทแมนมาเป็นเพื่อน เจ็ดร้อย จะ แปดร้อย แล้ว
นับถอยหลังเลยดีกว่า
นับถอยหลังทำไมอ่ะ
นับถอยหลังจะได้ข้ามสะพาน
นี่นี่ เจ็ดร้อย แปดร้อย แล้ว เก้าร้อย
ห้า
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เนี่ยนะ
ใช่
ไม่ต้องนับ ไม่ต้องนับ ก็
ไม่ต้องนับเหรอ
กำลังขึ้นไปที่ เก้าร้อย แล้วพี่ฝน
เก้าร้อยแล้ว
คราวนี้จะต้องชนะแน่นอน
จะต้องนับถอยหลังไหมอ่ะ
ฉันว่าลองวิ่งดูก่อนก็ดีนะ
<laughs> เพราะฉะนั้นไปกันเลย
เดี๋ยวก่อน พี่เอกได้รับ เพื่อนมา
ได้เพื่อนคนใหม่มาเหรอ
เป็นน้องหมา
บ้าเหรอ
ได้มาสองคนเลย
ดีจังเลย
แต่ว่าเพื่อนที่ได้มานะเขาพลังน้อยกว่า เพราะฉะนั้นพี่เอกยังใช้เพื่อนชุดเดิมดีกว่านะพี่ฝนนะ
ใช่ ตอนนี้พี่เอกมีคุณแมวสีแดงอยู่ด้วยนี่นะน่ารักจัง
ครบหนึ่งบิลเลียนแล้วก็ไปได้แล้ว
ไปกันเลยนะ
งั้นเราไปกันเลยดีกว่า
ไปเลย
นี่มีกดบูทได้ด้วยเพิ่งรู้นะเนี่ย
โอ้โห นั่น พี่ฝนสังเกตเห็นพี่เอกกำลังข้ามสะพานน่ะ
ข้ามไม่พ้นน่ะ
ข้ามไม่พ้นเหรอ
ท่าทางจะต้องใช้สัก หนึ่งจุดห้า บิลเลียนนะเนี่ย
โอ้โห แบบนี้สงสัยเราอาจจะต้อง ให้เพื่อนๆกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันซะแล้ว
ดีจังเลยนะ วันนี้พี่เอกพี่ฝนปุ๊กปิ๊กก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
รักทุกคนนะจ๊ะ บุยบุย
บุยบุย rebirth ได้แล้ว เดี๋ยวพี่เอกจะข้ามสะพานดูอีกครั้งหนึ่ง